พี่น้องรถไถ โอ้โห ครับผมเนี่ย พอตะลุด อำเภอร่องคำมาแล้วครับ เป็นเขตว่าซั่นว่าเป็นเขตอำเภอและเป็นเขตตำบล บัวคำครับ ช่วงนี้ก็มีแต่ป่ามีแต่หน้าเขา เป็นถนนระหว่างจังหวัดที่ลัดเขาป่าลิดๆๆๆมาล่ะพี่น้องเอ้ย แล้วสมัยเก่าเพิ่นว่าต้นไม้หลายพี่น้อง แต่ป่าแต่เขาครับ เป็นถนนลัด ระหว่างอำเภอระหว่างจังหวัดพี่น้องเอ้ย ครับ ตำบลบัวคำมีทั้งโน่นพูน เลยโค้งนี่ไปครับ ครับก็จะหลุดไฟแดง สี่แยก เป็นเขต องค์การบริหารส่วนตำบลบัวคำครับ มุ่งหน้าสู่โพนทองพี่น้อง อีก20 กิโล แตงโมแตงโมแตงโม นะครับมันขายแตงโมพี่น้อง ทั้งตอร์ปิโดทั้ง ลูกกลม แคนตาลูปก็มีพี่น้อง พุ่นอ่ะหอยอ้นต้นเน้นต้านอยู่พุ่น เบิดช่วงขยายถนนครับ โพนทอง18 กิโล เป็นทางถนนแบบลูกเดิมครับโอ้รถเทรลเลอร์รถเทรลเลอร์ เพิ่นสูบน้ำมาเฮ็ดหน้าปังพี่น้อง ทั้งโคก มุ่งหน้าที่นี่สู่โพนทองครับ ถนนหมายเลข2116กาฬสินธุ์ดอนตาล เบิ่งช่วงถัดไปครับช่วงนี้กามีตะทงตะทาละพี่น้อง โอ้พี่น้องพุ่นน่ะถนนอาลานอาลานแล้วครับ ยาวที่นี่ฮอด ตัวเมื่อโพนทองกักเลย10เกือบ10 กว่ากิโลพี่น้อง มองนี่เป็นทางตรงพื้นที่สูง ต้อง ระมัดระวังครับ อีก2 กิโลจุดพักรถเพิ่นมีกาแฟบ่เนาะมีแน่เนาะ
ฮะ
มีกาแฟบ่
กาแฟมี
ไอจุดพักรถนี่ไหม ห้านธรรมดานี่ไหม
ร้านธรรมดานะมีแต่ว่าอันยี่ห้อเจ้าสิกินบ่มี
บ่ เออกินธรรมดาเนี่ยล่ะ ขั้นนั้นแล่นไปป้อมไหม โอ้ลมแห้งพี่น้องเลยครับ พุ่นน่ะลมพัดกกท่าน อยู่ข้างทางจนเซ่เละๆๆพุ่นน่ะ ลมแต่ว่า บ่ค่อยหนาวคือช่วงปีใหม่มาหันเมื่อกี้นี่ครับ บ่ หนาวบ่ปานใด ครับโอ้โหมันปลูกข้าวโพดพี่น้อง นี่มันปลูกข้าวโพดต้มขายบ่นี่ เลี้ยงงัวเลี้ยงควาย นกเอี้ยงง่อยหลังงัวหลังควายพี่น้อง ธรรมชาติบ้านเฮาก็ซ้ำนี่แหละพี่น้องเอ้ย ชนบท เขาเจ้าก็ว่าบ้านนอกแหละแต่ว่ามันมีความสุขเนาะ ความสุขไปความสุขมันยืนคนละหม่องเห็นคนละมุมคือว่า อีก11 กิโลโพนทองครับพี่น้อง ถนนหมายเลข2116กาฬสินธุ์ ดอนตาลดอนตาลนี่มุกดาหารครับ ความยาวของเส้นทางนี่ประมาณ192 กิโลพี่น้อง เดี๋ยวมันก็ขยายแล้วครับนี่มึงลักษณะแล้ว เดี๋ยวก็เฮ็ด ทางสี่เลน จะลดกันมับพุ่นละ ไปเส้นใดได้อัปเดต บ่ได้ขับรถก็จะอัปเดตให้พี่น้องได้เบิ่ง ผู้อยู่ไกลบ้านครับ หมองท้ายได้ก็ท้ายหมองท้ายบ่ได้ก็บ่ได้ท้ายครับ หมองใดผ่านกายผ่านเลยก็ คอมเมนต์มาได้ครับเดี๋ยวกลับขึ้นไปท้ายให้ถ้าได้ไปอีก ผมอยู่บ้านนี้เด้อ อำเภอนี้เด้อท้ายให้เบิ่งแน่ว่านี่ได้ครับ เป็นเกียรติที่ได้รับใช้พี่น้อง เกียรติที่ได้ถ่ายทอดความรู้สึกให้พี่น้องได้ ผู้ไกลบ้านได้เบิ่งครับ เอา ลงไปลอยลงไปซื้อกาแฟพี่น้องกัน ตื่นขึ้นมาต้องมีคาเฟอีนอยู่ในร่างกายด้วยพี่น้อง เอาเบิ่งช่วงใกล้ๆครับช่วงถัดไป ใกล้แล้วล่ะครับใกล้แล้ว10อยู่ในห่วงแห่ง10 กิโลสุดท้ายแล้วครับ โอ้พี่น้อง นั่นเห็นบ่เห็นบ่ เฮ็ดแล้วเฮ็ดแล้วบาดนี้ ยังอีก7 กิโลสิฮอดโพนทองเพิ่นกำลังขยายแล้วครับพี่น้อง ก็จะได้แล่นทางกว้างขวางแล้วพี่น้องเอ้ย โอ้ตะวันเลิกครับ มัน2 เมตรพุ่นน่ะระดับใส่ดินหลายเลยพี่น้อง พุ่นน่ะ แม่งคงนากำลังบึ้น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 ผมมักมากเลยแม่งคงมาเนี่ย แต่น้อยๆไปนั่งเฝ้าอยู่ข้างถนนสิแหละพี่น้อง นั่งอยู่ข้างขี้ดินนั่นสิแหละ นั่งเบิ้ง มากหลายครับตอนน้อยๆ ขยายแล้วครับขยายแล้วเป็นช่วง น่าจะเป็นช่วงแรก ระหว่าง นี่ครับโพนทองนี่ครับใกล้ๆโพนทอง มาตรฐานครับ โอ้พี่น้องเฮาสิได้ใส่ถนนใหญ่แล้วบัด เป็นกำลังใจคนสู่การสู่งานครับทุกอาชีพทุกหน้าที่มีความรับผิดชอบเบิด ให้กำลังใจซึ่งกันและกัน เว้านัวถามข่าวกันเบิ่งแล้วมีแต่คนบ้านเฮาล่ะครับ เพิ่นก็อาจจะอยู่จังหวัดอื่นมาเฮ็ดงาน มีความรับผิดชอบมี อะไรเป็นเสาหลักของบ้านคือว่านั่นล่ะ ระยะทางประมาณกิโลหนึ่งเนี่ยเนาะ จากจุดเริ่มต้นฮอดจุด สิ้นสุด ประมาณระยะทางประมาณกิโลหนึ่งพี่น้อง บ่ฮอดโพนทองเลยแต่ว่าเป็นช่วง เพิ่นก็สิเฮ็ดเป็นช่วงเป็นช่วง บ่เฮ็ดต่อเนื่องครับเพื่อ ลด อันตรายมั้ง ในการใช้รถใช้ถนนเพราะมัน ต้องเฮ็ดเป็นช่วงครับทีละกิโลกิโลก็ว่าไป นี่สิ้นสุดเขตก่อสร้างครับ ข้างหน้าก็เป็นรถน้ำตาลพี่น้อง รถน้ำตาลครับ รถน้ำตาลที่ยังบ่ทันได้แปรรูป นี่รถไถพี่น้องรถไถ โอ้โห ไปลงใส่หน่อย
นี่ กุชินาไล
โอ้โรงงานโอ้เนาะ โรงงานบัวขาวพี่น้อง ไปส่งบัวขาวครับ โอ้รถไถส่วนสิฮอดเนาะ ความเร็วประมาณ30บ่เกิน40แล้วนั่น แต่สำรวจ6ล้อนี่พี่น้อง พี่น้องครับ เหลืออีก3 กิโลเมตร สิฮอดตัวอำเภอโพนทองแล้วครับเขตเทศบาลแล้ว แต่ผมมีอย่างไรครับส่งฮักส่งเพลงพี่น้องถ่ายทอดอัปเดต ถนนในพี่น้องในเบื้องนี้เป็นถนน2116ระหว่างกาฬสินธุ์ดอนตาลมุกดาหารครับ เพิ่นก็กำลังขยายถนนแต่ว่าตอนนี้เป็นถนนเก่า อีก5 ปี 10 ปีข้างหน้าก็คือจะบ่เห็นแล้วครับต้นไม้พวกนี้ เหลือไว้ตั้งแต่ในคลิปนี้แหละครับ นั่นเห็นว่าเพิ่นเริ่มเคลียร์ออกแล้วพี่น้อง โอ้อันนั้นตัวนี้เนาะ หางกีตัวนี้ไหม เอาคลิปนี้เอาไว้ซ้ำนี้ครับ มีโอกาสที่ถ่ายทอดให้พี่น้องได้เบิ่งตก มองใดเฮียมองใดอยากเห็นมองใดก็ทักเข้ามาครับ ได้ทุกช่องทาง สีฟ้าสีเขียวสีแดง ตอกตอก ได้เบิดครับ เป็นกำลังใจทุกท่านร่วมทั้งตัวผมเอง ผู้สู่การสู่งานไกลบ้านไกลซองเมืองนอกเมืองหน้าครับ ขอให้ทุกท่านมีแต่ความสุขความเจริญ สำหรับคลิปนี้ไว้ส่ำนี้คลิปหน้าพ้อกันใหม่ครับ สวัสดีครับ